ตอนนี้ก็คงบอกได้ว่าไม่มีอะไรหยุดเราจากการไป Xenotrap ได้แล้วนะฮะปะได้เวลาไปคุยกับเฟย์ครับ คือตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดนะฮะเราได้อุปกรณ์บางอย่างมาจากโอเว่นใช่ไหมใน part ที่แล้วนะครับก็ต้องมาดูกันว่าไออุปกรณ์ตัวเนี้ยมันจะช่วยเราในการผ่านไป Xenotrap ยังไงนะครับมาคุยกับเฟย์เลยแล้วกันนะครับ
This is nice.
สวยนะ
Secret spot.
มุมลับเหรอ
Yeah,
ใช่เงียบ
takes a little extra to quiet Cypher's mind.
ดีสำหรับจิตใจไซ เฟอร์
You doing okay?
เธอโอเคไหม
Oh, yeah, fantastic.
โอ้ใช่เยี่ยมเลย
Just questioning the nature of existence.
แค่กำลังถามธรรมชาติทำไมฉันอยู่นี่
Why I'm here, why you're here, the Shapers, the Anthem,
ทำไมนายอยู่นี่ เชเปอร์ Anthem
life, friendship,
ชีวิต ความเป็นเพื่อน
hope.
ความหวัง
So just the little things.
เอาแค่เรื่องเล็กๆก่อน
Would you rather be alone?
อยากอยู่คนเดียวไหม
No, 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 I'm
ไม่ไม่ไม่ฉันดีใจที่นายอยู่นี่
glad you're here. You know, when you first showed up at Princess Sim's, I wasn't sure this was going to work out.
รู้ไหมตอนนายโผล่ไปที่งานเจ้า หญิงซิม ฉันไม่เชื่อว่าเรื่องนี้จะได้ผล
So then why call Tassyn?
เลยขอร้องทาเซนก็ฉันหมดหวัง
I was desperate.
<laughs> Thanks.
ขอบคุณ
Actually, any hesitation was more about Halleck than you.
จริงๆแล้ว เป็นเรื่องฮารักมากกว่า
I wasn't sure he'd ever accept you back.
ฉันไม่เชื่อว่าเขาจะรับนายกลับมา
And then when he said, welcome aboard,
จากนั้นตอนเขาพูดยินดีต้อนรับนาย
it's fantastic.
มันเยี่ยมมาก
I've watched him come alive since you came back.
ฉันเห็นเขามีชีวิตชีวานับจากนั้น
He's up early, working on his suit, poring over maps,
ตื่นแต่ เช้าแก้ไข หุ่น ศึกษาแผนที่ ฮัมเพลง
humming. Thank you for that.
ต้องขอบคุณนาย
Never mind, Halleck.
ลืมเรื่องฮารัก กับฉันไปก่อนเธอเป็นไงบ้าง
What about you?
Me?
ฉัน
Well,
เออ
<laughs> let's see.
งั้นฟังนะ
It's my fault that the team's broken up,
ความผิด ฉันเองที่ทำให้ทีมแตก
that our mission failed,
ภารกิจ ล้มเหลว
and Tassin's about to send Sentinels in probably to their deaths.
และการที่แทสเซิลส่งเซนติเนลออก ไปพวกเขาอาจตายไปแล้ว
And yet, with all that,
และด้วยเรื่องทั้งหมด
I'm mostly upset that I won't ever hear the anthem again.
ฉันรู้สึก แย่ที่จะไม่ได้ยิน Anthem อีกแล้ว
That's crazy,
นั่นบ้าใช่ไหม
right?
Seems to have that effect on people.
มันมีผล กระทบต่อผู้คน
Plus, I've hurt my oldest friend.
ที่สำคัญฉันทำร้ายเพื่อนสนิท
Where is he?
เขาอยู่ไหน
Don't know, he doesn't speak to me much.
ไม่รู้ สิเขาไม่พูดกับฉัน
Look, I get it, but
ฟังนะ ฉันจัดการเอง
please don't take all the blame.
ได้โปรดอย่าโทษตัวเอง
I've brought you something.
ฉันมีบางสิ่งให้เธอ โอเว่นให้ฉันมา
Owen gave it to me.
Owen?
โอเว่น
Fun story for another time.
เรื่องตลกในเวลาแย่ เธอคิดว่าไงเราใช้มันได้ไหม
What do you think? Can we use that to perfect ours?
Yes, of course.
ได้แน่นอน
Why didn't you lead with this?
ทำไมนายไม่เป็นผู้นำ เรื่องนี้นะ
You're my friend. I was listening.
เธอเป็นเพื่อนฉันฉันต้อง ฟังเธอรู้ไหม
You know, like a good person.
เหมือนคนดีทั่วไป
This is amazing.
นี่มันยอดมาก
Have you told Tassin?
บอกแทสเซิลดีไหม
Not yet. I needed to make sure Owen wasn't, um,
ยังก่อน ฉันอยากให้โชว์ว่าโอ เว่นเออ
you know,
Uh,
ไม่ได้โกหก
lying.
fair point.
เออก็จริง
Well, he's not.
ฉันจะบอกให้ นายรู้เมื่อเราพร้อมดีกว่า
I'm going to let her know we're back in action.
Okay.
โอเค
I'll meet you at Halleck's Javelin in the Enclave.
ฉันจะ ไปหาฮา รักที่เอ็นคลิฟ
Halleck.
ฮารัก
We'll figure it out.
เราจะหาทาง
Our people need us to stop the monitor.
ผู้คนต้องให้เราหยุดมอนิเตอร์
No one, nothing is more important.
ไม่มี อะไรสำคัญไปกว่านี้อีกแล้ว
Yeah.
ใช่
We're actually gonna do this.
เราจะ ลุยเรื่องนี้ เอาละครับอย่างน้อยก็มีความหวังขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะได้เห็นรอยยิ้มของเฟย์นะครับแต่ว่าฮะเราจะต้องเอาอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยไปให้กับฮารักดูก่อนว่ามันใช้ทำอะไรกันแน่เพราะจากข้อมูลที่เราได้จากเฟย์เนี่ยก็คือเรา craft Shield of Dawn เสร็จปุ๊บเรามี signet ของแม่ทัพนี่ก็คือเพียงพอแล้วนะครับแต่โอเว่นบอกว่ามันยังไม่พอนะฮะมันต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันใช้ทำอะไรหรือมันจะช่วยเราผ่าน Xenotrap ได้จริงไหมมาได้เวลาคุยกับฮารักต่อครับอ่าอยู่นี่นะครับทีนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าฮารักเนี่ยขับหุ่นได้ไหมแล้วจะไปกับเราที่ Xenotrap หรือเปล่านะครับมาคุยกันเลยดีกว่าครับ
Brought you something, Alec.
ฮารักฉันมีของมาให้
This is good!
นี่มันเยี่ยมมาก โอเว่นคิดว่านี่คือ
Owen thinks it's the key to making the Dawn Shield work.
หัวใจที่ทำให้ Dawn Shield ได้ผลโอ
Owen.
เว่น
He knew you'd figure it out eventually.
เขารู้ว่านายจะเข้าใจมัน
Ah, that's nice of him, I guess.
อ๋อนั่นคงดีต่อเขาฉันว่า
Two-faced bastard.
ไอ้เลวสองหน้า
Hey, listen, <clears throat> I
เฮ้ยฟังนะ
was thinking about what you said
ฉันนึกถึงตอนที่นายพูดเรื่องความ เป็นทีม
about being a team, my ego.
อีโก้ของฉัน
That was probably hard to say to my face, but
มันยาก ที่จะต้องกล้าพูดต่อหน้าฉันแต่
I needed it.
ฉันก็อยากได้ยิน
Thanks for the kick in the ass, partner.
ขอบใจที่ พูดตรงๆหุ้นส่วน
Uh,
เออเออ
um,
เฟยเห็นนี่หรือยัง
has Faye seen this?
เพราะฉัน
Because I can't figure this out on my own.
คิดเองไม่ออก แน่
As luck would have it, here she is.
นายโชคดี เธอมาแล้ว
Halleck?
ฮารัก
Faye?
เฟย
I am so sorry.
ฉันขอโทษฉันไม่
I...
No, Faye.
เฟย
I am sorry.
ฉันขอโทษ
I used to be the best damn freelancer in all of Bastion, but
ฉันเคยเป็นฟรีแลน เซอร์ที่เก่งที่สุดในบา สชันแต่
not anymore.
ไม่อีกแล้ว
Pisses me off.
กาชื่อฉันออกได้เลย
I forced you to go behind my back because I didn't want to be a burden.
ฉัน บังคับให้เธอเดินตาม ฉันเพราะฉันไม่อยากเป็น ภาระ
Caring about a friend isn't a burden.
การเป็นห่วงเพื่อนไม่ใช่ภาระ
It's a gift.
มันคือของขวัญ
Let's get to work.
ลุยงานกัน
Okay.
โอเคนี่ไงขอบคุณ
Here it is.
Oh, we'll take care of this.
โอ้เราจัดการเองได้นายไปเตรียม
You go make sure everything else is ready to head into that storm.
ทุกอย่างให้พร้อมก่อนจะ ไปพายุเถอะ
Got it.
รับทราบโอเคเอาละเรียบร้อยตอนนี้ทีมกลับมาแล้วนะครับได้เวลาไปปิด
Okay.
Xenotrap อ๋อต้องไปทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาหาฮารักโอเคงั้นเดี๋ยวผมตัดคลิปเข้ามาเลยแล้วกันนะครับจบฮะไปลงดันแมงมุมรอบเดียวรู้เรื่องฮะไปทีนี้ก็ได้เวลานะครับเดินหน้ากันต่อกับเนื้อเรื่องหลักครับมาดูกันว่าชิวจะได้ผลหรือเปล่า
It works?
ได้ผล
It does work.
มันได้ผล
Yeah,
<laughs>
put it on.
ใช่ใส่เข้าไป
You have news?
มีข่าวดีไหม
Good news, watch.
ข่าวดีดู
Are you ready?
นายพร้อมหรือยัง
Amazing.
เยี่ยมเลยนายทำได้ใช่
Where's yours? You'll need a
นายล่ะนายก็ต้องใช้ Dawn Shield
Haluk's not taking his
ฮาลักจะไม่ขับ Javelin ไปพายุกับนาย
No.
ไม่เหรอ
Nope.
ไม่หนก่อนสไตรเดอร์ทนพายุได้ฉันจะทำให้มันทนได้อีกครั้ง
She does it again.
Hey,
เฮ้ย
what's gonna
จะทำไงถ้าฉันได้ยิน Anthem
What if I
ถ้าฉันเสียการควบคุมตัวเอง
You won't.
ไม่แน่
Strong alone.
คนเดียวเข้มแข็งรวมกันแข็งแกร่งใช่ไหม
Ah.
ฮ่า
Who told you
ใครสอนนายเนี่ย
Come on, there's no time
เร็วเข้าไม่มีเวลาแล้วโดมิเนียนเคลื่อนพลแล้ว
Perfect.
Perfect. มอนิเตอร์คิดว่ามันจะชนะ
He won't even
มันจะไม่เห็นว่าเรากำลังไป
Come on, Freelancer.
เร็วเข้าฟรีแลนเซอร์
Got a new
มีตำนานบทใหม่รออยู่
Ay, ay, ay. Like being thrown down
เหมือนโยนถังลงบันไดแน่
Tough it out a little longer.
แต่หนักกว่านั้นแน่นอน
Okay.
โอเค
It's as far as I can take
หวังว่าฉันจะพาเราไปถึงได้ก่อนที่สไตรเดอร์จะตัวแตก
Faye?
เฟย์
I'm fine.
ฉันไม่เป็นไร
I'm fine.
ไม่เป็นไร ฉันพร้อมแล้ว
It wasn't this bad
มันจะไม่แย่เหมือนก่อนหน้านี้
No, it wasn't.
ไม่มันไม่
The Heart of Rage
ต่อให้ The Heart of Rage ใหญ่ขึ้น ต่อให้มอนิเตอร์เข้าถึงเซโนแท็บ โอ้
Winds are crazy.
ลมกำลังบ้าคลั่งระวังน้ำพุด้วย
You already met the wildlife.
นายเจอสัตว์ป่ามาแล้ว
Watch
ระวังเงา นั่นคือวิธีที่พวกมันจะเล่นนายรับทราบ
That's how you know Updraft from the lava
ระวังลาวาจะละลายนาย ผ่านมันไปให้เร็วที่สุด
Fast as you can.
ฉันเจอสไตรเดอร์ Sentinel ของทาเซนตามเราอยู่หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้มีแค่เรากับโดมิเนียน
Good.
ดี
It's a freelancer job.
นี่เป็นงาน ของฟรีแลนเซอร์ มาเสมอ
Always has been.
พร้อมไหม Javelin One
Ready when you are.
พร้อมลุยเมื่อเธอพร้อม
We've got your back.
เราจะระวังหลังให้
You go there.
ไปและเตะตูดพวกแม่ง
Can't believe I'm
เรากลับมาจริงๆ ไม่อยากเชื่อว่าจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งนายทำได้แน่ไปซากเมืองตรงเนินเขา
Careful.
ระวังมีฝูงโดมิเนียนข้างหน้า กลับมาแล้วครับโอ้โหเพื่อนนำหน้าไปก่อนสงสัยโหลดเร็วกว่าไม่เป็นไรให้รีบตามไปเพื่อนน่าจะบวกกันอยู่ข้างหน้านะครับ ยังไงเพื่อน
Freelancers.
ฟรีแลนเซอร์
Good.
กำลังกลัวว่าแกจะไม่มา
Yeah,
ใช่ฉันมันผู้ชมที่กำลังจะไปฆ่าแก
Killing you.
นั่นเหรอ ถ้าแน่จริงก็มาเจอฉันที่เซโนแท็บ
I know
ฉันรู้แกประทับใจสิ่งที่ฉันกำลังทำพวกมันรู้ว่าเราอยู่นี่
Well, they know we're
รู้ได้ยัง ไงใช่ ไหม
Through their defenses,
นายต่อยการ ป้องกันตรงๆไม่ได้อ้อมปีกและระเบิดพวกเหลวนั่นลงนรก
flank them and blow those bastards to hell.
ไม่ต้องอ้อมหาลักใส่มันตรงๆนี่แหละ มีเท่าไรแตกให้หมด จะหนีไปไหนลิงจอมานี่เลย แน่จริงมากับพี่มา เออนี่แหละตีไม่ได้เอาเด้เอาเด้ เอามันไปไหนแล้วเพื่อนข้ามแล้วมั้งเนี่ย นาย เคลียร์ได้แล้ว
Good work. Keep after the monitor.
ดีมากล่ามอนิเตอร์ต่อ ไปจุดต่อไปครับ ว่าเอ้ยตัวเมื่อกี้มันหนีไปตายกับเพื่อนก่อน นี่ไงป้อมปืน ขอผมเลยกระโดด ครับ โอ้ยแตกสอง เกมหมดแล้วครับเคลื่อนที่ต่อ
Sounds familiar.
นี่ดูคุ้นๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับข้างหน้าก็คือนี่ไงไททันไปเลยดีกว่า
I ain't watching this happen a second time.
รู้สึกแปลกๆที่มาเจอเรื่องนี้ครั้งที่สอง
Hey, this time you know how to take one of these monsters down.
เฮ้ย ตอนนี้นายรู้วิธีฆ่า พวกมันแล้ว
Time for some payback, yeah!
ถึงเวลาเอาคืนใช่ไหม ใช่เลยฮาลัก ผมไม่รอให้เปิดอกด้วยผมรู้แล้วมันยิงเข้านะครับเนี่ย ผมมาเชิญหน้าใส่กับมันอย่างนี้เลย อะไรอะไร เออมองมันที่พี่นี่ ให้แล้วไอ้น้อง ไอ้เป็นชุดครับ ปล่อยพื้นเหรอได้ นี่เลยครับไฟโดนสะเก็ด ไม่เป็นไร ไม่สนใจครับใส่ต่อ หลังไม่เข้าจริงด้วยฮะ ยังไงเพื่อนเออมานี่ เรียบร้อยไอ้อกแตกมา นั่นแหละจ้องตาพี่ไว้ ยังไงท่าไหน โอเค แค่เรียกลูกน้องนะครับ มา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  อย่าดิ ผมไม่ยิงนะฮะลูกน้องผมยิงตัวมันอย่างเดียวครับ ไปยับ เพื่อนอย่าเข้าใกล้อันตราย ปล่อยพื้นไหมมาแล้วครับถึงเวลากระโดด ไม่ทันไม่เป็นไรโดนสองดอกชิวหาย แต่ใจผมมี กดอย่างเดียว อะไรเรา นั่นแหละครับสวยงามชิวลีขึ้นมาแล้ว เกินครึ่งหลอดแล้วตอนนี้ จำได้ว่ามันมีเยอะกว่าหนึ่งตัวไม่ใช่เหรอแกเพื่อนมันไปไหน มันไม่ใจแล้วมันส่งมาตัวเดียว มาเลยขึ้นครับ โดนไม่เป็นไร โอ้ บอกเลย วัดอย่างนี้นะครับ อ้าวสร้างบาเรียความร้อนได้เด้เปิดเอาสิ พี่ก็มีของดีไอ้น้องเราไปกิน นั่นแหละครับบวกต่อ มา ใส่ยับ
Down, I hope.
มันตายแล้วคิดว่า
I can't tell you how good it was to watch that thing die.
บอกไม่ ถูกเลยที่เห็นมันตาย
Keep going.
ไปต่อมีโดมิเนียนอยู่ข้างหน้านาย อีกว่าไอ้ตายแล้วเหรอโอเคครับเพื่อนขุดกันเรียบร้อยนะเมื่อกี้เพื่อนดาวพอดีเลยนะครับ ผมไม่สนใจฮะฆ่ายับอย่างเดียว ไปเดินหน้ากันต่อครับ จัดมาอีกเลยใช่ไหมท่านผู้ชม โอ้ตอนนี้นี่อย่างโหดบอกเลย
We're farther into the Heart of Rage than any freelancer's ever been.
เราเข้า The Heart of Rage ได้ลึกกว่าฟรีแลนเซอร์ทุกคนแล้ว
Faye, you all right?
เฟย์เธอโอเคไหม
Haluk, can you hear me?
ฮารักได้ยินไหม
Is, is Faye?
เฟย์
What's the matter?
เป็นอะไรไซเฟอร์หายเหรอ
เป็นอะไร Lost your cipher? Weak minds just can't handle the Anthem, can they?
จิตอ่อนต้าน Anthem ไม่อยู่หรอก เธอกำลังพยายามอย่าง หนัก
She tried so hard, too. Don't worry, you haven't lost your audience.
ไม่ต้องห่วง นายจะไม่ขาด ผู้ชมแน่ฉันกำลังไป
I'll be seeing you soon. Looking forward to it.
ตั้งตารอเหมือนกัน เฟย์ เราผ่านไม่ได้ ชิวเราติด เดี๋ยวต้องรอเฟย์แป๊บหนึ่งนะครับ หรือเปล่า โอเคมาละ อ่ะไปต่อได้แล้วครับ โอ้โหเพียบ มาเลยดีกว่า ป้อมนี่ยังไง สับทีตัวกระเด็น ขึ้นตามไปซ้ำครับมาลิงก่อนก็ได้จะตายแล้ว เรียบร้อย โอเคป้อมหายแล้วครับมา เก็บที่เหลือ อะไร มันนี่ เคลียร์ ไปต่อได้ครับ ทางไหนวะอ้าวมีเครื่องห้ามบินครับสวยเลยมาเลย กระโดด ตัดมัน ยังไง ต่อยเหรอเออเรียบร้อยครับตัวแตก เคลียร์ให้หมด อยู่กันเป็นดง
I'm here. I'm still with you.
มาแล้วฉันยัง อยู่กับนาย
Hear your voice again. But maybe
ดีใจที่ได้ยินเสียงเธออีก แต่บางทีเธอควร
fall back.
ถอย
Get out of the storm.
ออกไปจากพายุ
No,
ไม่
I won't leave you to do this alone.
ฉันจะไม่ทิ้งนายไว้คนเดียว
Get close to the grounder.
อยู่ใกล้เครื่อง ห้ามบินไว้ฉันปิดมันได้
I can shut it down.
The storm's getting worse by the second.
พายุกำลังจะแย่นายต้อง รีบแล้ว
You've got to hurry. How Ugly.
เป็นไง เพื่อนตัวน้อยแกกลับมาแล้วฉันแค่บังตาพวกมัน
I'll give you something to cry about.
ฉันจะตอบแทนแกให้ร้องเลย เดี๋ยวได้ร้องไห้แน่ใช่ไหม อย่าให้ถึงตัวไอ้มอนิเตอร์ ตัดให้แบบสะสมนะครับ
There. It's down.
เรียบร้อยปิดแล้วเก่งมากเฟย
You're the best, Faye.
มา จะมาห้ามมัจจุราชได้ไงใช่ไหม มาดิ ใครกันแน่ปีศาจตัวจริง เดี๋ยวรู้กัน น่าจะทางนี้นะครับ เออมีอีกชั้นหนึ่งครับ ผ่านยังไงเลยทีนี้ โอเคได้แล้วลุย ไปเพื่อนมา โอ้โหลืมล่ำ กระโดดบวกนั่นลิลิกเห รอ
Dominion messed with something they couldn't control and it bit them in the ass.
โดมิเนียน ยุ่งกับสิ่งที่พวกมัน ควบคุมไม่ได้ เล่นงานพวกมันเป็นเยี่ยงอย่าง
Typical. You're gonna have to silence it to get through to the Cenotaph.
นายต้องปิดมันเพื่อผ่านไปเซโนแท็บ
Echoes.
เอ็กโคนายต้อง
Don't worry, Faye.
ไม่เป็นไรเฟยฉันรู้แล้ว ไอ้พวกนี้ปิดทางเหรอ มานี่เลย เคลียร์ให้เกลี้ยงเลยครับไปไหนละ โอเคตายแล้ว ไอ้อีก
Incoming.
มีกำลังเสริม
They're sending brutes your way.
พวกมันส่งพวกสัตว์มาทางนาย
They're calling in air support.
พวกมันเรียกการ สนับสนุนทางอากาศระวังด้วย
Watch your back. You know the drill.
นายรู้ วิธีแล้วปิด
Shut this thing down.
พวกมัน โอ้โหเพียบจริงด้วยแบบนี้แหละครับถึงจะเรียกว่าทำสงคราม จัดมาเยอะๆเอาให้มันเดือดกันไปข้างเลยปะ ได้ยินเสียงเกตเปิดนะครับทางซ้าย นี่ไง อ้าวลิงจ๋อมา นี่เลย รับกล้วยไป แรก โคตรเดือด บอกเลยว่ามันสุดๆครับหันไปทางไหนก็เจอแต่ศัตรู ไอไหน กันหนีเรียบร้อยจบ มา หายโค้ครับ ทางไหนวะผมงง เจทางนี้ครับ ตรงไหนเนี่ย เพื่อนเก็บไปหกอันแล้วผมยังไม่เจอสักอันเลย อ๋อหมดแล้วเพื่อนเจอไปหมดแล้วใส่อยู่ข้างบน
The door's still shut.
ประตูยังไม่ เปิดทำไมไงงั้น
Why's the door shut?
นั่นสิ มันเกิดผิดพลาดอะไรเนี่ย เออเกมเปิด
Furies!
ฟิวรี่
Furies!
ฟิว รี่
Are the Guardians
กำลังปกป้อง
holding the door?
ประตู
They just don't give up, do they?
พวกมันไม่ยอมเลยใช่ไหมเนี่ย มันต้องอย่างนี้ส่งตัวโหดมาเลย ออกมาสิฟะ รออยู่นะครับ ยังไงเนี่ยเพื่อน กลัวเหรอออกมา เอาไอ้บ้าให้ได้ดิสวนรับตีเลยดิครับ แตกไปดิ เรียบร้อย
Keys!
เก็บกุญแจเร็วเข้า
Hurry!
โอ้โหดบของขั้น masterwork ด้วยฮะไม่รู้อะไรของสีส้มเมื่อกี้
That's it!
ได้ แล้ว
There's nothing between you and the Cenotaph.
ตอนนี้ไม่มีอะไรขวางนายกับเซโนแท็บแล้ว เยี่ยมเลยครับ นี่ใช่ไหม ผมพังเอง
Okay, I'm in the eye of the storm.
โอเค ฉันเห็นพายุแล้ว
Owen was right.
โอเว่นพูดถูก
The monitor has a machine connected to the Cenotaph.
มอนิเตอร์มี เครื่องมือที่เชื่อมถึงเซโนแท็บ เขา
I can communicate with the monitor.
ฉันเชื่อมถึงมอนิเตอร์ได้
His mind is open to me.
เขาเปิดจิตให้ฉัน
Learn whatever you can.
เรียนรู้มัน
Never seen anything like this.
ฉัน ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
It's blocking my access to the relic inside.
และมันบล็อก ฉันจาก relic ข้างใน
The Anthem
Anthem
is calling me.
มันเรียกหาฉัน
Come on, Faye, I need you.
เร็วเข้าเฟ ฉันต้องการเธอ ที่ The Heart of Rage ตอนนี้ฉันต้องการ cipher ของฉัน
This is the heart of Rage. I need my cipher. Faye?
เฟ
You may have beat me here,
เธอจะต่อยฉันก็ได้นะแต่ฉันต้องปิดเซโนแท็บ
but I am silencing the Cenotaph. Wait,
เดี๋ยว
it's not here.
มันไม่อยู่นี่
The monitor's dead.
มอนิเตอร์ตายแล้ว ยัง แต่ดีกว่านั้น กลายเป็นหนึ่งกับ Anthem ไอ้บ้ามันไปไหนแล้วเนี่ย มันกลายร่างครับมันได้รับพลังของ Anthem เข้าไป มาแล้ว ฉันกำลังจะเป็นพระเจ้า ฉันจะสร้างโลกใหม่ด้วยไฟ ก่อนแกจะสร้างโลกใหม่ เอากระสุนมากินก่อน มานี่มองหน้าพี่ไอ้น้อง นั่นแหละจัดไปเต็มๆทุกดอก มันก็จัดเราเหมือนกันแต่เราไม่กลัวครับ มาเลย นี่แหละเออ บ้าแล้วเหรอ ไม่ ฉันยังไม่จบ ไม่จบก็เรื่องของมัน โอเคครับเข้าใจแล้วไอ้บ้าเอ้ยหลบไปลูกนี่ มาเด็กคิดว่าได้กินไหมล่ะ ไปไหนแล้วเนี่ย เกิดอะไร ขึ้นเนี่ย
He's part of the Cenotaph now.
เขาเป็นส่วนหนึ่งของเซนโทแท็บมันทำให้เขาไปได้ทุกที่เร็วเข้า
It's activated him elsewhere. Hurry!
ไอ้บ้าเพื่อนดาวไปหนึ่งเพื่อนมาแล้ว โอเคขุดกันเสร็จแล้วนะครับ ไปเดินหน้ากันต่อ จะหนีไปไหนแล้ว ต้องระวังลาวาให้ดี ไป หายไปสลึกเลยบ้าเอ้ย ทางไหนเนี่ย เครื่องจะฮีทไหมนี่ อ่าเรียบร้อยครับ อ๋อที่เหยียบอยู่ตรงนี้ อ๋อบินข้างบนได้แป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวตามไป มาพร้อมครับ เพื่อนถึงจุดแล้วนะฮะ อ๋อข้างในนี้นี่เองมาถึงแล้ว อยู่ไหนจ๊ะ ออกมาเลยดีกว่า ยังอยู่ดี แกจะเป็นพยานในการสร้างโลกใหม่ อะไรของมัน
She changing the heart rate?
อะไรเนี่ย มันเปลี่ยน The Heart of Rage
The storm, Cenotaph, and Monitor are all linked now.
พายุเซโนแท็บและ มอนิเตอร์เป็นหนึ่งเดียวกัน
Hope my shields last through this acid.
หวังว่า ชิวของฉันจะทนพิษได้ ไม่แน่ ยังไงเพื่อนโอ้โหได้เดี๋ยวอย่าให้มี ulti เดี๋ยวเถอะมาแล้วครับได้เวลาเปิด ulti
แกจะเสียใจ ระวังให้ดีฟรีแลนเซอร์
มาดิ นี่แหละเออ
ฉันจะล้างโลกให้สะอาดและเริ่มใหม่
เรื่องของแก ครึ่งหลอดแล้วครับ อย่าหนีแล้วกัน
Hey,
ฮารัส เฟบอกทีมันเริ่มอ่อน
tell me he's weak.
The Cenotaph,
กำลัง เซโนแท็บคือพลัง
its power is out of control.
เหนือการควบคุม
That sounds bad.
ฟังดูแย่นะ
The storm is growing.
พายุกำลังโตเร็วเข้า
Hurry.
กำลังเร่งอยู่เฟ อ้าวมันไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยครึ่งหลอดเสร็จหายครับแป๊บนึงนะเก็บกระสุนก่อน ตัวไปไหนละ ทิ้งไว้แต่ซากอะไรก็ไม่รู้ครับ ไปไหนแล้วเพื่อนเห็นไหมเนี่ย บ้านมันหายไปไหน ยังไงเนี่ย กำลังงง อ๋อจุดอยู่ข้างบนไอ้บ้าเฮ้ยลืมดูจุด ไม่ได้ครับตอนนี้แบบเลือดมันเข้าตา โอเค เฮ้ยเออโหลาวาอีกแล้ว อย่าเพิ่ง overheat โอเคครับเพื่อนเห็นจุดละ เดี๋ยวผมน่าจะโดนดูดเข้าไปเลย มันก็ข้างหน้านี่แหละนะครับ ต่อไปมาลุยกัน
มาจบเรื่องกัน
นั่นล่ะเพื่อนสิ่งที่อยากได้ยิน คืออยากหนี
Lightning is messing with my javelin.
สายฟ้าช็อตเจลิงฉันเซนเซอร์ กำลังรวน
Sensors are going haywire.
ชิวหายแต่กำลังเริ่มดีครับไม่เป็นไร ว่าเฮ้ยมันปล่อยเต็มพื้นเลยใช่ไหมเนี่ย นั่นแหละเพื่อน มา วัดกันแบบลูกผู้ชายเนี่ยแหละ
He's electrifying
มันปล่อยไฟฟ้าลงพื้นระวัง
the ground. Watch out!
รับทราบเฟ่ อ๋อไปนู่น มาดิ อะไรเล่า อย่างผมโดนไม่มียุบครับยิ่งโดนยิ่งเดือด มา เฮ้ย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  เกือบ โดนอยู่นะโดนอยู่ระเบิดมันลูกแรง
ฉันจะลากแกไปกับฉัน
จะลากไปไหนเล่า ไปลงนรกคนเดียวเลย นี่นะใส่ยับ หัว first class เลยเพื่อน
Hey!
เฮ้ย
Give us a hand!
มาช่วยกันหน่อย
Alex, Faye!
ฮาลักเฟ
Oh,
พวกนาย
what are you doing here?
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
Are you all right?
เป็นอะไรไหม
Did you see that?
อ๋อนายเห็นไหม
Faye was connected to the monitor.
เฟเชื่อมกับมอนิเตอร์ ไซเฟอร์ถึงไซเฟอร์
Cipher to cipher. She knows what to do.
เธอรู้ต้องทำอะไร
How's she doing?
เธอเป็นไงบ้าง
I don't know.
ไม่รู้สิ
Not great.
แต่ไม่ค่อยดี
I I'm doing better than you.
ฉันว่าฉันดีกว่านายแน่
Halleck.
ฮาลัก
Never mind that.
ขี้ มดนา
The Anthem was interfering. I couldn't reach you.
Anthem กำลังรบกวนฉันเข้าไม่ ถึงเขา
I have to get to that machine.
ฉันต้อง เข้าถึงเครื่องมือ
I got you.
ฉันช่วยเองเฟฉันเอง
No time to lose. I can I can hear the Anthem.
ไม่มีเวลา แล้วฉันได้ยิน Anthem
What do we do?
เราต้องทำไง
Dominion seals.
ตัวผนึกพวกโดมิเนียน
To get you to the Cenotaph, I need to get closer to the Anthem, like the Monitor did.
กันนายจากเซโนแท็บ ฉันต้องเข้าถึง Anthem เหมือนมอนิเตอร์ทำ
Go.
โอ้
While you can.
เอาเลย ตอนนี้แหละนายทำได้
You got this. Yeah. Faye!
เฟ
Let go!
สวย กลับมา
It's beautiful.
มันสวยมาก
Faye!
เฟเฟ
You okay?
โอเคกันไหม
I heard it.
ฉันได้ยินมัน
I heard it and I let it go.
ได้ยิน และปล่อยมันไป
Faye,
เฟ
we did it.
เราทำได้
We did it.
ทำได้
Oh, oh, oh.
<laughs>
<laughs> Oh, easy, easy.
ค่อยๆ
Oh, <laughs> oh. So what's next?
แล้วไงต่อ
Nothing.
หมดแล้ว
You said one job.
นายบอกงานเดียว
No, I didn't.
ไม่ไม่ได้พูด
You did.
นายพูดฉันก็อยู่โคตรชัดเจน
I was there. You were very clear.
I mean, maybe I want to renegotiate.
หมาย ถึงบางทีอาจคุยกันใหม่
But more importantly, who's going to fix my Strider?
แต่สำคัญกว่านั้นคือใครจะซ่อมสไตรเดอร์ฉัน
Our Strider.
สไตรเดอร์เรา
I think that's what he meant.
ฉันว่านั่นที่เขาหมายถึงชัดเจน
Doubt it.
Well, I'll tell you what.
บอกอะไรให้
You help me fix it.
นายช่วย ซ่อมก่อน แล้วค่อยว่ากัน
<laughs> Hey.
เฮ้ย
Hey, Freelancer!
เฮ้ยฟรีแลนเซอร์
Yarrow?
เยโร
So what's the word on the Dominion?
ได้ยินข่าวมอนิเตอร์ไหม
Though the Monitor is dead, many still fight on.
คิดว่ามอนิเตอร์ตาย แล้วแต่ที่เหลือยังสู้
Talk to you later.
ไว้มาหาฉัน
Hear me? I hear you.
ได้ยินไหมได้ยินแล้ว
Huh.
ฮะ ไอ้เลวนั่น
Bastards are probably here to stay.
อาจยังไม่ตาย
You came through.
นายทำได้ดีมาก
Fine work.
Of course we did.
แน่นอนเราทำได้ไม่ต้องสงสัย
Never a doubt.
Thank you.
ขอบคุณ
Time for celebration!
ถึงเวลาฉลอง
Whew. Let's all have a drink.
ไปดื่มกัน
As long as we don't talk about work.
แต่ห้ามคุยเรื่องงาน
What, me?
ฉัน โอเค
Okay.
I just need a moment.
ขอเวลาเดี๋ยว
Can I talk about my Strider?
คุยเรื่องสไตรเดอร์ได้ไหม เออฉันมีแผน
Uh, I have plans.
Just give me five minutes to relax with no Strider, no Anthem, no relics, no
ขอเวลาห้านาทีที่ไม่คุยเรื่อง สไตรเดอร์ Anthem Relic หรือสัญญา
contracts.
There's something you need to see.
มีบางสิ่งที่นายต้องเห็น
I want you to meet Grandmaster Adams.
เชิญพบกับผู้นำสูงสุดอดัม
You entered Freemark.
นายเข้าถึงฟรีมาร์ก
You silenced the Cenotaph.
นายปิดเซโนแท็บ
Yes,
ใช่
with help.
ด้วยความช่วยเหลือ
Right on.
ใช่เลย คนเดียวเข้มแข็งรวมกันแข็งแกร่ง
Strong alone, stronger together. Hey, let me show you something.
เฮ้ยฉันมีของให้นายดู
We found this just inside the eastern border.
เราเจอ พวกมันแถวชายแดนฝั่งตอนออก
Killed two of our team before we were able to put it down.
มันฆ่า เราไปสองทีมก่อนจะ เอามันลง
And I mapped the region on it.
มันเข้ามาเขตเราแล้ว อูกอต
Urgoth. You've heard of them.
นายคงเคยได้ยินแล้ว
From stories, paintings, but
จากเรื่อง เล่าภาพวาด
they're long gone from Bastion.
แต่ พวกมันสาบสูญไปจากบาชั่น แล้ว
This could either be a
นี่อาจเป็นตัวสอดแนม
single scout or the beginning of something much, much bigger.
หรือ ตัวเด็กจากพวกมันที่ ใหญ่กว่า
Corvus is worried that the death of the Monitor, while vital, has left us vulnerable in places we never even considered.
คอวัสกังวลว่าการตายของ มอนิเตอร์อาจทำให้เรา อ่อนแอในพื้นที่ที่เราไม่เคยพิจารณามาก่อน
And we're reaching out to you because by all accounts, you're
และที่เราบอก นายเพราะนายได้รับความไว้ใจ
something special.
นายมีบางสิ่งพิเศษ
But can you keep quiet about this?
แต่นายอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ได้ไหม
We don't want to freak people out.
ไม่อยากให้ผู้คนแตกตื่น
Sure.
ชัวร์
Good.
ดี
We'll be in touch.
ไว้จะติดต่อไป เอาแน่ครับ อีกหนึ่งศัตรูตัวสำคัญของพวกมวลมนุษย์โผล่มาแล้วนะครับ นั่นก็คือพวกอูกอสในตำนานนั่นเอง ก็ต้องมาดูกันนะครับว่ามันเนี่ยจะเก่งกว่าไททันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะฮะพวกโดมิเนียนเนี่ยก็ยังไม่หมดไป แล้วผมมีลางสังหรณ์ว่าไอ้มอนิเตอร์เนี่ยมันยังไม่ตายเลยครับ คือต้องบอกว่าเนื้อเรื่องภาคหน้าเนี่ยมันจะเข้มข้นสุดๆเลยนะฮะ ฉะนั้นงานนี้นะฮะต้องบอกเลยว่างานของเหล่าฟรีแลนเซอร์แล้วก็มวลมนุษยชาติยังไม่จบนะครับ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ที่จะรออยู่ในภาคหน้าเท่านั้นนะฮะ ยังไงก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมซีรีส์นี้มาจนจบนะครับ คือต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยผมตั้งใจทำมากนะ โดยเฉพาะเรื่องเสียงนะครับ เพื่อให้มันเนี่ยได้เข้ากับบรรยากาศแล้วก็อรรถรสของเกมนั่นเองนะครับ รวมไปถึงสุดท้ายแล้วผมก็เล่นหุ่นเจาลินครบทุกตัวนะ ถึงแม้ว่าการเล่นใหม่แต่ละครั้งเนี่ยต้องออกไปฟาร์มเลเวลฟาร์มของใหม่ทั้งหมดก็ตามนะครับ แต่ทั้งหมดที่ทำไปนะฮะก็เพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้สนุกที่สุดกับการดูคลิปนั่นเองนะครับ เอาไว้ไงก็ติดตามกันต่อในโปรเจกต์ต่อไปนะครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ bye ครับ